อ้าวสวัสดีครับผมเคียอสอีกแล้วนะครับ วันนี้ไปซื้อรถมาหนึ่งคันนะครับผม เป็นรถถุงลมนะครับรถถุงลมวันนี้ก็รับซื้อนะครับ แต่ว่าขอให้สวยๆมีของตรงของแต่งให้วันนี้ชอบเลยผมใครที่ไม่รับนะครับเคออสรับนะครับผมโทรมาได้ 099 462 455 นะครับแล้วผมเองรับซื้อโดยตรงนะครับ ลูกค้าจึงได้ราคาดีที่สุดแน่นอนผมถูกใจผมโอนตังจ่ายได้เลยนะฮะ คันนี้นะผมมาพร้อมกับเครื่อง 2ZZ นะครับพร้อมเครื่อง 2ZZ นะตัวนี้ตัวแรงนะตัวนี้ตัวแรงนะผมอันนี้เป็น6เกียร์นะผมเป็น6 speed นะผมเกียร์ถอยหลังนี่ต้องดันให้สุดนะฮะดันให้สุดมือแล้วก็ขึ้นหัวนะผมเกียร์ถอยหลัง6เกียร์เครื่อง 2ZZ นะครับผมโอ้ยิงเปลี่ยนหัวโน่น็อตให้ใหม่ด้วยนี่น็อตเลดนะหัวน็อตเลดนะนี่ เบิกใหม่เลยดิ้งคุณอ่ะ <laughs> ผมกองเปลือยแล้วก็มาแนว Flush Style นะ Flush Style อันนี้ลงได้เตี้ยกว่านี้นะผมลงได้เตี้ยกว่านี้อีกนะฮะแต่นี่เอาลงเพื่อให้มันขับขี่ได้ครับผมสีน้ำเงินแก้ว สวยดีนะผมเครื่องลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับผมสีลงเล่มแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเรารับซื้อครับผมแบบเนี้ยมาได้เลยนะสวยๆอย่างเงี้ยอุ้ยล้อลงล้อหลังนี่ออฟมันลึกมากเลยครับ ผมชอบนะ ส่วนตัวผมชอบนะมัน เขาเรียกอะไรวะ มัน มีเอกลักษณ์ดีนะครับผมมีเอกลักษณ์ดีแนวนี้ให้ดู นี่ดูคุณโอ้โห แต่ขับพวกนี้ต้องทำใจเนี่ยนะผมขับ เร็วเร็วมากไม่ได้ผมไปขับมาเองนะผมนะฮะแล้วก็น้องดิ้งก็ไปทดลองขับมาแล้วพี่แปรไปทดลองขับมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมขับได้80นะครับแม็กซิมัมไอ้ดิ้งได้ประมาณ
60พี่
60ดิ้ง60พี่แปร40 นะครับก็โอเคนะผมสวยดีไปตรงไปท้ายก็ เป็นแบบ LED นะครับเป็นแบบ LED มีท่อ แล้วก็ข้างหน้า เอ๊ะเห็นอะไรนะ จริงๆเห็นอะไรว่าของแต่งแวบๆเมื่อกี้ อ๋อมีค้ำเฉยๆมีค้ำนะครับ มีค้ำอ๋อแล้วก็มีชุดท่อนะครับ ที่เขาเดินนะผมอยู่ข้างหลังผมนึงเป็นท่อเลสระวังร้อนนะน้องท่อเลสนะผมที่น้องก็เดินมานะครับ ก็โอเคนะครับผม ก็มีรถแนวนี้สไตล์นี้นะครับผมอยากจะขายอ๋อดิ้งไฟหน้านี่เป็นไฟหน้าตัวนอกนะน้องเป็นไฟหน้าโคมดำนะครับ เดิมไฟหน้านี่เป็นโคมดำนะครับแล้วก็กระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าตัวนอกนะครับ ทรงจะเป็นแบบนี้นะผม ก็โอเคนะผมขอบคุณน้องลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะผมที่ขายรถสวยๆให้นะแล้วเครื่องอะผมชอบมากเลยครับเครื่องไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรนะผมมานี่น้องดิ้งก็เรียกตอนเอามา แล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดเองเนาะก็ไม่มีน้ำมันหยดนะคันเนี้ย
ไม่มีเลยครับ
สมบูรณ์นะไม่ว่าสมบูรณ์ใช่สมบูรณ์
ขับสบายเลยพี่
แล้วก็พ่นเสียงของเครื่องแล้วก็ น้องดิ้งเปลี่ยนหัวน็อตให้ใหม่นะครับเป็นหัวน็อตสแตนเลส แล้วก็มีค้ำมีกองเปลือยนะครับผม เนี่ยครับมีรถแบบนี้ต้องการขายนะผม โทรหาเราได้ครับ 099 462 455 นะผมรับซื้อนะฮะหรือว่าต้องการจะขายจะแลกจะ turn นะครับขอให้เป็นรถที่สวยมีของแต่งนะผมถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับเพราะว่านโยบายเราก็ชัดเจนนะผมยินดีเลยถ้าอยากจะขายแล้วก็ บางทีลูกค้าก็ไม่มีเวลาลงขายนะครับผมบางทีก็มีคนมาดูหลายคนนะครับไม่จบอะไรเงี้ยยกหูหาเราได้ครับ เรายินดีครับผมไปรับซื้อให้ยิ่งรถมีของแต่งนี่โอ้โหสนุกแน่นอนฮะยินดีอย่างยิ่งเลยโอเคฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะฮะ รับรองว่ามีรถสวยๆที่คุณกำลังมองหาหรือรถที่คุณใฝ่ฝันแน่นอนโอเค ไว้เจอกันคันหน้าครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ